วันนี้นะครับผมปุ้ยนะฮะ พาทุกท่านมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่าน นะครับตอนนี้เป็นวันที่ มาแต่เช้าเลยนะ
หกเหอะ
<laughs> วันที่6ไม่ทัน วันนี้มาแต่เช้านะครับ นี่พานานๆจะได้มาไม่ไกลนะครับจากลพบุรีมาก็ประมาณ100 กว่ากิโลนะฮะตอนนี้เราก็กำลัง เดินชมวิวนะครับ นี่ แนะนำที่เที่ยวหน่อยดิวันนี้เราไปไหนบ้างเนี่ย ไม่รู้
ยังไม่รู้
นะครับเดี๋ยวตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศนะครับ วันพักผ่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมคลิปกันครับ <laughs> พี่พอครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับ เราไม่คุยเลยครับ ไหนลองอายีระวังตก สวยไหมสวยไหมพอสวยสวยไหม น้ำมันนิ่ง อ๋อนี่เราจะมายืนตรงนี้เลยเหรอ รับแดด
น้ำมันนิ่งแต่ที่จริงมันไม่ได้นิ่ง
เหรอ เอาดิพ่อตะโกนดิเดี๋ยวพ่อถ่าย เอาไว้เอาไว้เอาดิตะโกนตะโกนแล้ววิ่ง โอ้ยังพระเอกมิวสิกเลยอ่ะ โอ้ยังพระเอกมิวสิกเลยอ่ะมองกล้องเลยสิลูก นะครับหน้ามืดนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนสันเขื่อนแล้วครับนี่ด้านหลังผมนะครับเป็นสันเขื่อนนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับดูแล้วน้ำค่อนข้างจะน้อยมากนะครับในช่วงนี้ นะครับถือว่าน้อยอยากมาตกปลาเหมือนกันนะครับแต่รอบหน้าตกปลานะครับตอนนี้อยู่สันเขื่อนผมว่ามีก็โอเคนะครับอากาศยังเย็นๆอยู่ เดี๋ยววันนี้เราก็มาพักที่รีสอร์ทนะฮะ รีสอร์ทตรงนู้น โดยรวมก็โอเคนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งธรรมชาติเนาะอยู่กับเขา นะครับ แดดร้อนนิดนึงฮะนี่วิวสวยมากเลยนะฮะ นี่วิวสวยมากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มาเที่ยวกันวันนี้นะครับกับช่อง Porsche Paint Family นะฮะ แล้วก็พัก
หมายของคุณคือรังเหรอ
ก็ลง
นี่
อ๋อลำธารนี่เหรอ นู่นน่ะมันต้องตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าไปตรงนู้นมัน เราจะเช็คอินนี่เหรอหรือว่ายังไง
ไม่สวย อันนี้ใช่ไหมที่เขานั่นให้เราอ่ะ
เพราะระวังมันร่วงใส่ ทำไม ไอ้วัดไอ้วัด เดี๋ยวมันลื่นล้มนั่นไง
ยังไม่
ใจเย็นลูก
ดีนะที่ยังไม่เรื่องตอบทำได้เลยอ่ะ
พอเดี๋ยวมันลื่นหัวแตกเอ้า
ไม่ก่อนเนาะ มาน้ำทะเลเห็นใสเลยพอเอาก่อนเรื่องก่อนเดี๋ยวไม่หายไปไหนอ่ะ
หอยสุราษฎร์
ชอบ
ได้
มันไม่มันดิบมันเหมือนเพิ่งทอดมาแม่
นู่นน่ะคนนู้นน่ะกินยากมาก ถึงได้ผอมอยู่อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวนะเอ้า
เฮ้ยต้มมาทำไม
ไข่ตุ๋น โตไม่เป็น เพนอ่ะไม่ค่อยไข่ตุ๋นข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แม่ยอดแย่งเขาต้ม
นั้น
เงียบ
เผ็ดนิดหน่อยก็ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวก็กินแต่เส้น
เงียบรีวิวดิ
ทำไม
ได้เหรอ
เนี่ยจะไปเอ้า
แบตใกล้หมดแล้วน่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกไหมครับ ฮะ
ไม่คือเมาขนาดไหนต้องกลับบ้านไงแต่พอกลับบ้านแล้วแบบไม่คิดเต็มเมาอ่ะ
สนุกปะ อืม อืม
แล้วปกติเมาจะไม่อาบน้ำนอน
อ๋อ
เจอ
เออให้มัน
น่าเป็นน่าเป็น
เห็นกินได้อยู่อ่ะกินได้อยู่โอ้ไม่เหมือนหนู
ไว้เราเจอคน เราเจอคนแปลกประหลาด
แพ้ตั้ง5 เดือน กินละอ้วกกินอ้วก
นี่โอ้ประเทศนั่งดีๆนะอย่าหำออก อายอายไปนู้นน่ะ
น่ากลัวน่ะ พ่อหนูเคยจะร้านทำ
เอาแค่นั้นเดี๋ยวเปียกแล้วนะเดี๋ยวเปียกนะ อย่านะเนี่ยมันจะเปียกอย่างนั้นอ่ะ
พ่อหนูหานะหนูหาปลาอยู่
เหรอ
หาปลาไม่ค่อยจะเจออ่ะพ่อ
อย่านั่งเดี๋ยวเปียก
ระวังเกงเปียกนะลูก
ระวังเกงเปียก
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนกลับนะครับเรามาเล่นน้ำนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะด้านหลังผมนะครับ นี่ น้ำใสไหลเย็นนะครับน้ำใสไหลเย็นนะครับแก่งสามชั้นตรงนู้นนะครับแก่งสามชั้นอยู่ตรงนู้นนะครับก็เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีนะครับเล่นน้ำทั้งวันเลยนะครับ วันนี้เราไปไหนต่อไร่สตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวต่อที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับเก็บบรรยากาศนะครับวิวนะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากมาเที่ยวนะครับนี่ผมปิดบรรยากาศให้ดูนะครับ พอทำนะเบา
เอาหลุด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 
ดูลูกประกบ พอดูก่อนลูกแดงๆนะ นู่นไปเก็บตรงนู้นดีกว่าพอนู่น นี่มันนี่
หลังเนี่ยจะไม่มี แล้วยังไงเจอแล้วลูกแดงๆ
พอดูลูกใหญ่ๆนะ ไปเลยลูก ไปดูสิ ไหนดูสิ มันเอาลูกถึงยามือสิลูก ตัด เบาๆ
เสียงทำไมล่ะ มันบ้าเหรอคะ
นี่พวงนี้พอดบอสข้ามมาฝั่งนี้ พอด เอ้ยน่ะ
ยัง โอ้โห
เห็นมองกล้องหน่อย
อ้าวก็มันจะอร่อยนี่นา แม่
เยอะหน่อยเพราะแม่เก็บเยอะหน่อย
ไม่เยอะไม่เยอะ
ยุ่งกับการมาหน่อยดิ
ไหนโชว์หน่อยขอดูหน่อย ได้เยอะป่ะ เหรอ เดี๋ยวพอแล้วลูก ไหนโชว์หน่อย อ๋อ